สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เจ้าคันนี้นะครับที่เราทำการแปลงคานลากนะครับ ตอนนี้ช่างก็ ไล่เชื่อมประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดิมทีน็อตกระปุกเกียร์ตัวนี้ครับขาดทั้งสองตัวเลยนะครับตอนมานะครับ ช่างก็ทำการเอาออกให้นะครับนี่ครับ ขาดคานะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้คานเดิมนะครับ ก็หมั่นเช็คน็อตนะครับ ที่เป็นคอลากเดิมนะครับ เราต้องหมั่นเช็คน็อต2ตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันอาการมันลามนะครับ คันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ย่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่ม ยกชุดราวหนวดกุ้งใส่นะครับ ก็ชุดลูกสูบที่เราเปลี่ยนอะไหล่ไปนะครับ ตัวนี้ก็คือบล็อกสไลด์นะครับ แล้วก็น็อตจับ การสูบนะครับ เราต้องใช้เป็นน็อต หัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ คอเหลี่ยมนะครับ ไม่งั้นจะทำให้รูเสียนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้คือเดิมๆลูกค้าใส่เป็นน็อตธรรมดามานะครับ รูก็จะ เริ่มจะแหว่งแล้วนะครับ ที่จริงมันต้องเป็นน็อต คอเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนบูทเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กำลังจะเปลี่ยนสลักลูกสูบนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับ ตอนที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อย ทำสีตัวคานลากให้ลูกค้านะครับ ว่าคันนี้จะเป็นสภาพยังไงนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ